ไม่เคยมีใครน่ารักเท่ากับเธอเจอกี่ครั้งก็ยังละเมอเราไม่เจอเลยทุกอย่างให้ฉันรักได้แต่ใครจะน่ารักเท่ากับเธอหาให้ตายก็หาไม่เจออยากขอเธอแค่สักอย่างให้ฉันรักได้แต่
ฉันไม่เคยจะเศร้าเลยเวลาเธออยู่กับฉัน ฉันก็แค่เมารักอยู่กับเธอทุกวันยิ้มกันแบบนี้ตลอดไปได้ไหมฉันแค่มีครั้งเดียวอยากทำให้สดใส น้องแค่กลมเธอเป็นคนที่ใจดีจะจับใครอยากจับเธอเป็นคู่กรณี So happy we were we were.
สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาศึกษาเนื้อหาเรื่องการสร้างคำสมาสนะครับ แต่ก่อนที่จะฟังครูไกรสิทธิ์ บรรยายความรู้นะครับ เดี๋ยวไปฟังผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้บรรยายความรู้จากคลิปต่อไปนี้กันก่อนนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับวิชาภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องการสมาสและการสนธิแบบไทยนะครับ วิธีการสมาสและวิธีการสนธิ เป็นวิธีการเพิ่มคำของภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ ซึ่งเขาก็มีวิธีการของเขานะครับ แต่คนไทยก็ได้นำเอาวิธีการของภาษาบาลีสันสกฤต ซึ่งมีวิธีการที่ยุ่งยากมาปรับปรุงนะครับ เปลี่ยนแปลงให้ง่ายขึ้นนะครับ สะดวกในการใช้ แล้วก็มีหลักของเราเองนะครับ ประโยชน์ของภาษาบาลีสันสกฤตนะครับ ซึ่งกลายมาเป็นคำสมาสคำสนธิที่เรานำมาเพิ่มศัพท์ มีประโยชน์มากมายนะครับ ทั้งในด้านวิชาการนะครับ ทำให้ศัพท์วิชาการต่างๆ เราเพิ่มพูนมากขึ้น อันนี้คือคุณค่าของนะครับคำสมาสและคำสนธิที่ไทยเรานำมาใช้ครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างศัพท์ ศัพท์ที่เกี่ยวกับวิชาการนะครับ เช่นบอกว่า philosophy อย่างนี้เป็นต้น เมื่อก่อนเราก็ไม่มีภาษาไทยไม่มีใช้นะครับ เราก็นำเอาภาษาบาลีสันสกฤตมาใช้ ใช้คำว่าปรัชญาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือหรือคำว่า globalization เราก็นำเอาคำภาษาบาลีสันสกฤตมาใช้ ใช้ว่าโลกาภิวัตน์อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นการสนธิกัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือคุณประโยชน์ของ การนำเอาภาษาบาลีสันสกฤตแล้วก็มาสมาสเอามาสนธินะครับ เอามาใช้เพิ่มศัพท์มากขึ้น ต่อไปเราก็มา ทำความเข้าใจนะครับเรียนรู้กฎของการสังเกต การสมาสแบบไทยกันนะครับ การสมาสนี่คือเป็นการผสมคำชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับนั้นหลักข้อแรกนะครับ จะต้องเป็นการเอาคำภาษาบาลีสันสกฤตมาผสมกันเท่านั้นภาษาอื่นไม่เกี่ยวนะครับต้องเป็นภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้น ข้อสองครับ เราจะนำศัพท์ประกอบไว้หน้าศัพท์หลักไว้หลัง หมายความว่าศัพท์สำคัญเราจะไว้ข้างหลังนะครับ ข้อสามครับ เราจะแปลจากหลังมาหน้านะครับยกตัวอย่างเช่นอักษรศาสตร์เราก็จะแปลว่าวิชาว่าด้วยอักษรอย่างนี้เป็นต้นราชการกิจธุระของพระราชาอย่างนี้เป็นต้นนะครับข้อสี่ครับ คำสมาสไม่ต้องใส่สระอะ และกาลันที่ท้ายศัพท์แรก นะฮะไม่ต้องใส่นะฮะรูปสระอะกับตัวกาลันไม่ต้องใส่อย่างเช่นคำว่าราชการไม่ต้องใส่สระอะที่ราชะนะครับ ข้อห้าครับ ต้องออกสระที่ท้ายศัพท์แรกเสมอนะครับ อันนี้เป็นหลักของการสมาสต้องออกเสียงให้ต่อเนื่องอย่างเช่นคำว่า อุณหภูมินะครับอุณหภูมินี้เป็นต้นประถมศึกษาอุดมศึกษา แต่ถ้าคนไทยนิยมจะอ่านไม่ออกเสียงอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับอย่างเช่นอ่านว่าประถมศึกษาอุดมศึกษาก็ไม่ถือว่าผิดนะครับก็เรียกว่าอ่านตามความนิยมแบบคนไทยนะครับ และข้อหกครับ คำสมาสนั้นถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าวระแล้วแผลงด้วยเป็นพระนะครับ อันนี้ไม่ได้ขัดแย้งกับข้อสี่นะครับที่บอกห้ามมีสระอะเพราะว่าคำว่าพระตัวนี้เราแผลงมาจากคำว่าวระแล้วตามด้วยภาษาบาลีสันสกฤตเราก็จะถือเป็นคำสมาสหมดนี่คือหลักหกข้อของคำสมาสแบบไทยนะครับซึ่งไม่ยากเลยนักเรียนก็จำเอาไว้นะครับ เอาลองสมาสคำต่อไปนี้ครับ ราชบวกการ เราก็จะไม่ง่ายถ้าคำสมาสนี่เอามาชนกันเฉยๆไม่มีการเปลี่ยนรูปเลยนะครับก็เป็นราชการครับ ราชบวก ทูตทูตนี่เราใช้ทอทหารนะครับไม่ใช่ทอมันโทก็เป็นราชทูต ราชบวก ธรรมก็เป็นราชธรรมธรรมของพระราชาไม่ต้องใส่สระอะ ราชบวก ครูครูนี่ไม่ใช่คำไทยนะครับเป็นคำมาจากภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับคุรุกับคะรุก็เป็นราชครูครูของพระราชานะครับ ส่วนคำนี้ วังเป็นคำไทยนะครับเพราะฉะนั้นพอรวมแล้วก็เป็นราชวัง อันนี้ก็คือเป็นความสามารถของคนไทยที่ นำคำสมาสนะครับมาใช้กับภาษาไทยเพราะฉะนั้นคำนี้ไม่ถือเป็นคำสมาสครับเพราะวังไม่ใช่ภาษาบาลีสันสกฤตวังเป็นคำไทยนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้เราเรียกว่าเป็นคำผสมนะครับ เราสังเกตนะครับว่าคำใดไม่ใช่คำภาษาไม่ใช่คำสมาสนะครับลองสังเกตดูนะครับ ผลผลิตนะครับตัวนี้เป็นคำผสมครับเพราะศัพท์หลักมาอยู่ข้างหน้านะครับถ้าเป็นสมาสต้องผลิตผล คำว่าผลไม้นะครับไม้เป็นคำไทยนะครับ ก็ถือเป็นคำผสม พลเมืองนะครับเมืองเป็นคำไทยถือเป็นคำผสมครับ อุดมสมบูรณ์อันนี้เราไม่ออกเสียงอุดมสมบูรณ์นะครับอันนี้เราจัดเป็นคำซ้อน คำใดไม่ใช่คำสมาสครับ คำแรกเลยนะครับสุลาย ในคราวที่แล้วนักเรียนจำได้ไหมครับสุลายนี่ภาษาเปอร์เซียครับ เก้าอี้ภาษาจีนครับ กิจจลักษณะสมาสเราไม่ใส่สระอะนะครับเพราะฉะนั้นคำนี้เราถือเป็นคำผสมนะครับ กิจธุระเป็นคำซ้อน การยุทธเป็นเป็นคำประสมนะครับถ้าสมาสเราใช้ยุทธการ วัตถุโบราณก็เช่นเดียวกันเป็นคำผสมถ้าสมาสเราใช้โบราณนวัตถุ วิพากษ์วิจารณ์เป็นคำซ้อนครับมีการันที่ท้ายศัพท์แรกนะครับ ยานพาหนะเป็นคำซ้อนครับ
ขอบคุณคลิปดีๆจาก ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการนะครับหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้ ที่เป็นประโยชน์ไปบ้างนะครับ เดี๋ยวมาทบทวนจากของอาจารย์จงชัยเจนหัตถการกิจ อาจารย์ประจำโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาเมื่อกี้นะครับที่ท่านให้ความรู้ไปนะครับ คำสมาสคือคำที่เกิดจาก คำมูลบาลีสันสกฤตตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันกลายเป็นคำใหม่นะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับตามวิธีการสร้างคือ ประเภทที่หนึ่งนำคำมูลบาลีสันสกฤตตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงสระยกเว้นพยางค์ท้ายของคำเป็นสระอะจึงจะลบทิ้งนะครับเช่นราช สมาสกับคำว่าการกลายเป็นราชการอ่านต่อเนื่องนะครับสีสมาสกับคำว่าอยุธยากลายเป็นศรีอยุธยานะครับก็เอากันเอามาชนกันเฉยๆนะครับ ประเภทที่สองนะครับก็คือนำคำมูลบาลีสันสกฤตตั้งแต่สองคำขึ้นไปมารวมกันแต่จะเชื่อมสระท้ายคำต้นกับสระต้นของคำหลังเข้าด้วยกันเป็นสระเดียวเรียกว่า วิธีการสนธินะครับ เช่น ธนะบวกอาคารนะครับอ่านเร็วๆธนะอาคารธนะอาคารกลายเป็น ธนาคารนะครับออ่างหายไปนะครับ มกระหรือมกรนะครับมกระบวกอาคมมกระบวกอาคมมกระบวกอาคมกลายเป็นมกราคมออ่างหายไปนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะศึกษาเฉพาะ วิธีการสร้างคำวิธีแรกก่อนนะครับก็คือสมาสแบบไม่มีสนธินะครับ หลักสังเกตคำสมาสที่ไม่มีสนธินะครับควรยึดหลักดังนี้นะครับข้อหนึ่งเป็นคำที่มาจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะครับ ข้อสองเป็นคำมูลภาษาบาลีสันสกฤตสองคำขึ้นไปมารวมกันแล้วกลายเป็นคำใหม่นะครับมีความหมายใหม่นะครับ เช่น อาจจะเป็นบาลีสมาสกับคำบาลีนะครับเช่นสังบวกคำว่าพันนะครับซึ่งเป็นบาลีทั้งคู่นะครับกลายเป็นสังฆพันนะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ คาบก่อนหน้านั้นเราเรียนไปว่าสันสกฤตนิยมใช้ธนมุนโทบาลีนิยมใช้ลอจุลาและทำไมพันตัวนี้มีธนมุนโทจึงกลายเป็นภาษาบาลีนะครับ พันตัวนี้ อยู่ในวรรคตะตะถะทะธนะนอนเนเป็นแถวที่ห้าแถวที่ห้าสะกดทุกตัวภายในวรรคตามได้อันนี้เป็นไปตามกฎหลักตัวสะกดตัวตามนะครับ อันนี้คือบาลีสมาสกับบาลีนะครับอันต่อไปสันสกฤตสมาสกับสันสกฤตนะครับเช่นคำว่าเกษตรบวกคำว่ากรรมกลายเป็นเกษตรกรรมนะครับ อันต่อไปหรือจะเป็นบาลีกับสันสกฤตหรือสันสกฤตกับบาลีก็ได้นะครับ ที่ครูจะยกนี่จะเป็นบาลีกับสันสกฤตนะครับเวท บวกศาสตร์กลายเป็นเวชศาสตร์นะครับเวทเป็นภาษาบาลีศาสตร์เป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ข้อที่สามนะครับเมื่อเข้าสมาสกันถ้าพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นสระอื่นที่ไม่ใช่สระอะหรือไม่ประวิสัญชนีนะครับก็รวมกันได้โดยไม่ต้องลบสระออกนะครับเช่นประวัติบวกศาสตร์กลายเป็นประวัติศาสตร์นะครับภูมิบวกภาคกลายเป็นภูมิภาครัตติบวกการกลายเป็นรัตติการนะครับเกียรติบวกคุณกลายเป็นเกียรติคุณนะครับมัจจุบวกราชกลายเป็นมัจจุราชนะครับคารุบวกศาสตร์กลายเป็นคารุศาสตร์นะครับ ถ้าพยางค์ท้ายของคำหน้าเป็นสระอะก็คือประวิสัญชนีนะครับหรือมีเครื่องหมายทันตคาตนะครับกำกับอยู่ให้ตัดออกก่อนแล้วจึงนำมารวมกันนะครับ ถ้ามีสระอะนะครับหรือประวิสัญชนีเช่นคำว่าสุระบวกคำว่านารีนะครับกลายเป็นสุระนารี สระก็จะหายไปนะครับแต่ยังอ่านเสียงอะเหมือนเดิมนะครับ การบวกบุรีนะครับลบการันออกก็ต้องอ่านออกเสียงทุกพยางค์นะครับ กลายเป็นการจนบุรีนะครับ ชีวะบวกวิทยาเข้าสมาสกันสระหายไปกลายเป็นชีววิทยานะครับมนุษย์บวกศาสตร์เข้าสมาสกันก็ต้องอ่านทุกพยางค์นะครับเมื่อตัดการันออกนะครับ เมื่อตัดเครื่องหมายทันตคาตออกนะครับกลายเป็น มนุษยศาสตร์นะครับ ศิลปะบวกศึกษาเข้ามารวมกันวิสัญชนีก็หายไปกลายเป็นศิลปะศึกษานะครับแพทย์บวกศาสตร์เข้ามารวมกันเครื่องหมายทันตคาตก็หายไปกลายเป็นแพทยศาสตร์นะครับ พละบวกศึกษาเข้ามารวมกันวิสัญชนีก็หายไปกลายเป็นพละศึกษานะครับ ทันบวกแพทย์ ทันตคาตหายไปกลายเป็นทันตแพทย์นะครับ กฎทุกกฎมีข้อยกเว้นนะครับปกติแล้วสมาสจะไม่มีวิสัญชนีอยู่กลางคำนะครับยกเว้นคำเดียวคือคำว่าพระซึ่งแผลงมาจากคำว่าวระนะครับ เมื่อนำมาสมาสไม่ต้องลบสระออกนะครับ เช่นพระองค์นะครับองค์เป็นคำบาลีนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์เป็นคำสมาสพระกันกันเป็นคำสันสกฤตเพราะฉะนั้นพระกันเป็นคำสมาส พระเนตรเนตรเป็นคำสันสกฤตเพราะฉะนั้นพระเนตรเป็นคำสมาส พระเสโทเสโทเป็นคำบาลีสันสกฤตเพราะฉะนั้นพระเสโทเป็นคำสมาสพระนราชนราชเป็นคำบาลีสันสกฤตเพราะฉะนั้นพระนราชเป็นคำสมาสก็มีคำว่าพระบาทพระโอษฐ์พระนาสิกพระหทัยเป็นต้นนะครับ ข้อควรระวังครับคำว่าพระที่ผสมกับภาษาอื่นไม่ถือเป็นคำสมาสถือเป็นคำผสมนะครับเพราะผิดผิดกฎนะครับเพราะคำสมาสต้องมาจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะครับเช่นคำว่าพระเจ้าเจ้ามีรูปวรรณยุกต์ภาษาบาลีสันสกฤตไม่มีรูปวรรณยุกต์นะครับเจ้าเป็นคำไทยแท้ครับพระเก้าอี้ อันนี้มีรูปวรรณยุกต์นะครับแต่เก้าอี้ไม่ใช่คำไทยแท้ เก้าอี้เป็นภาษาจีนนะครับ พระที่นั่งที่นั่งมีรูปวรรณยุกต์อันนี้เป็นคำไทยแท้ครับ พระขนงเป็นอักษรนามอันนี้เป็นคำยืมภาษาเขมร <coughs> ขออภัยครับเป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับ พระทโรนทโรนเป็นคำยืมภาษาอังกฤษครับ พระสุรายสุรายเป็นคำยืมภาษาเปอร์เซียนะครับ หลักสังเกตคำสมาสข้อที่สี่นะครับสังเกตคำแปลนะครับคำสมาสมักจะแปลจากคำหลังมาหาคำหน้าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับคำสมาสก็เหมือนคำผสมภาษาอังกฤษนะครับที่จะวางศัพท์หลักศัพท์หลักไว้หลังศัพท์ขยายไว้หน้าเวลาแปลก็ต้องแปลจากหลังมาหน้านะครับเช่น กระดานดำ ของเราจะเอากระดานไว้ก่อนจะเอาดำไว้หลังนะครับแต่ภาษาอังกฤษจะเอาดำไว้ก่อนแล้วก็เอากระดานไว้หลังนะครับ เขาจะใช้ว่า blackboard นะครับก็เอาดำขึ้นก่อนแล้วก็บอร์ดตามหลังนะครับภาษาบาลีสันสกฤตคำสมาสก็เหมือนกันครับศัพท์หลักไว้หลังศัพท์ขยายไว้หน้าเวลาแปลจึงแปลจากหลังมาหน้านะครับเช่น มหาชนกนะครับแปลว่า พ่อผู้ยิ่งใหญ่หรือบิดาผู้ยิ่งใหญ่นะครับชนกแปลว่าพ่อนะครับมหาแปลว่ายิ่งใหญ่นะครับ มาจากคำว่ามหาที่แปลว่าใหญ่แล้วก็ชนกที่แปลว่าบิดาหรือพ่อนะครับ ธีรราช แปลว่ากษัตริย์ผู้ผู้เป็นปราชญ์นะครับ ธีระแปลว่าปราชญ์ราชแปลว่ากษัตริย์หรือราชานะครับ มาจากคำว่าธีระแปลว่านักปราชญ์แล้วก็ ราชที่แปลว่ากษัตริย์นะครับ พระปิยมหาราช แปลว่ามหาราชผู้ทรงเป็นที่รักนะครับ มาจากคำว่า พระปิยะแปลว่าเป็นที่รักนะครับแล้วก็มหาราชก็คือมหาราชากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับ คำว่าวรรณศิลป์นะครับวรรณะแปลว่าหนังสือนะครับศิลป์ก็คือศิลปะนะครับแปลจากหลังไปหน้าก็คือศิลปะในการแต่งหนังสือนะครับ วาทศิลป์วาทะแปลว่าการพูดนะครับวาทศิลป์ก็คือศิลปะในการพูดนะครับ อุทกภัยอุทกแปลว่าน้ำนะครับภัยก็คือภัยอะไรนะครับ อุทกภัยก็คือภัยที่เกิดจากน้ำนะครับ วาตภัยวาตะแปลว่าลมนะครับวาตภัยก็คือภัยที่เกิดจากลมนะครับถ้าภัยที่เกิดจากไฟคืออะไรครับ ก็คืออัคคีภัยนะครับ เทพธิดานะครับเทพก็คือเทวดานะครับธิดาแปลว่าลูกสาวนะครับเทพธิดาก็คือลูกสาวเทวดาหรือหมายรวมถึงเทวดาผู้หญิงนะครับก็คือนางฟ้าด้วยนะครับ ปฐมวัยปฐมแปลว่าขั้นต้นนะครับเริ่มแรกนะครับวัยก็คือวัยนะครับ ปฐมวัยก็คือวัยต้นหรือวัยเด็กนะครับ มหานครนะครับมหาแปลว่าใหญ่หรือหลวงนะครับนครแปลว่าเมืองนะครับมหานครก็คือเมืองใหญ่หรือเมืองหลวงนะครับ มีคำเป็นข้อยกเว้นคือเมื่อนำคำมาสมาสกันแล้วไม่เกิดความหมายใหม่ใช้ความหมายของคำนะของคำเดิมนะครับถ้ามาจากสองคำก็ยังมีความหมายเป็นสองอย่างแปลความหมายจากหน้าไปหลังมีคำว่าและเชื่อมความหมายนะครับอันนี้ก็คือฉีกมาหน่อยนะครับปกติแล้วศัพท์หลักจะไว้หลังนะครับศัพท์ขยายไว้หน้าแต่นี้มันมีน้ำหนักเท่ากันก็เลยแปลจากหน้าไปหลังนะครับเช่นทาสกรรมกรหมายถึงทาสและกรรมกรนะครับในระหว่างคำก็จะมีคำว่าและมาเชื่อมนะครับ บุตรภรรยาหมายถึงบุตรและภรรยานะครับ ศีลธรรมหมายถึงศีลและธรรมนะครับสมณะพราหมณ์หมายถึงสมณะและพราหมณ์นะครับ ข้อที่ห้าข้อนี้สำคัญนะครับคำสมาสต้องอ่านออกเสียงต่อเนื่องระหว่างคำหน้ากับคำหลัง คำสมาสต้องอ่านออกเสียงต่อเนื่องระหว่างคำหน้ากับคำหลังนะครับเช่น ทนบวกบัตรกลายเป็นธนบัตรนะครับ อุบัติบวกเหตุกลายเป็นอุบัติเหตุนะครับเทพบวกบุตรกลายเป็นเทพพบุตรนะครับ การบวกบุรีกลายเป็นกาญจนบุรีนะครับหัตถ์บวกกรรมกลายเป็นหัตถกรรมนะครับ จะสังเกตเห็นว่าคำสมาสจะอ่านต่อเนื่องสามพยางค์ขึ้นไปนะครับ มีคำสมาสบางคำนิยมอ่านตามแบบไทยนะครับคือไม่ออกเสียงสระท้ายศัพท์แรกนะครับถือเป็นข้อยกเว้นนะครับให้อ่านตามความนิยมนะครับ บางอันก็เป็นชื่อเฉพาะนะครับ แล้วก็บางอันก็เป็นคำที่นิยมอ่านแบบนั้นมานานแล้วนะครับเช่นคำว่าสุขศาลานะครับไม่อ่านว่าสุขศาลานะครับ เกษตรศาสตร์ไม่อ่านว่าเกษตรศาสตร์นะครับอันนี้เป็นชื่อเฉพาะของมหาวิทยาลัยนะครับ ชาตินิยมไม่อ่านว่าชาตินิยมนะครับธนบุรีไม่อ่านว่าธนบุรีนะครับ ข้อควรระวังครับมีคำผสมหรือครับ หรือ วลีหรือกลุ่มคำนะครับบางคำมีลักษณะคล้ายคำสมาสคล้ายยังไงนะครับก็คือเรียงคำหลักไว้หลัง คำหน้า <coughs> เรียงคำหลักไว้หลัง คำขยายนะครับอ่านออกเสียงต่อเนื่องระหว่างคำนะครับแต่ไม่ใช่คำสมาสเพราะว่าขาดคุณสมบัติข้อใดข้อหนึ่งก็คือ อ่ามันไม่ใช่คำบาลีสันสกฤตมารวมกันนะครับเช่น ราชสำนักนะครับมีอัมอยู่ข้างหน้าแบบนี้เป็นคำเขมรนะครับราชวังวังเป็นคำไทยแท้นะครับราชดำเนินมีอัมอยู่หน้า ดำเนินเป็นคำเขมรนะครับราชดำรัสพระราชดำรัสดำรัสมีอัมอยู่หน้าเป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับพระราชดำริดำริมีอัมอยู่หน้าเป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับ พลเรือนเรือนเป็นคำพยางค์เดียวสูตรตรงตามมาตรานะครับอันนี้เป็นคำไทยแท้นะครับ ผลไม้นะครับอันนี้อ่านต่อเนื่องนะครับแต่ไม้มีรูปวรรณยุกต์ไม้เป็นคำไทยแท้ครับมูลค่าค่าสองค่านี้มีรูปวรรณยุกต์นะครับเป็นคำเป็นคำไทยแท้นะครับ กระยาศาสตร์กระยาเป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับ เทวกำเนิดกำเนิดเป็นคำยืมภาษาเขมรนะครับวีดิทัศน์คำว่าวีดิเป็นคำยืมภาษาอังกฤษนะครับ ทุนทรัพย์คำว่าทุนเป็นคำพยางค์เดียวสะกดตรงตามมาตราเป็นคำไทยแท้นะครับพลขับขับเป็นคำพยางค์เดียวสะกดตรงตามมาตราเป็นคำไทยแท้นะครับ หลักสังเกตคำสมาสก็มีเพียงเท่านั้นนะครับเดี๋ยว ลองมาทำตัวอย่างข้อสอบเรื่อง ข้อที่หนึ่งข้อใดไม่ใช่คำสมาส ไม่ใช่ วงกลมไว้ก่อนนะครับข้อใดไม่ใช่คำสมาส คำสมาสสามารถนำหน้าด้วยคำว่าพระนะครับได้นะครับแต่คำหลังคำว่าพระต้องเป็นบาลีสันสกฤต พระพักพักมีการันอันนี้เป็นคำสันสกฤตอันนี้ถูกต้องครับ พระที่นั่งที่นั่งมีรูปวรรณยุกต์ไม่น่าจะเป็นบาลีสันสกฤตอันนี้น่าจะไม่ใช่นะครับ พระเศียรเศียรสะกดไม่ตรงตามมาตราตัวนี้เป็นคำบาลีสันสกฤตมีสอสลาเป็นคำสันสกฤตนะครับ พระกันมีโรหันเป็นคำสันสกฤต เพราะฉะนั้นตอบข้อสองครับ พระที่นั่งไม่ใช่คำสมาสเพราะคำว่าที่นั่งเป็นคำไทยแท้นะครับ ข้อที่สองโจทย์แบบนี้นักเรียนจะเจอในข้อสอบ ท้ายบทแล้วก็ข้อสอบกลางภาคนะครับ ข้อใด ไม่มีคำสมาส ข้อที่หนึ่ง กิจกรรมประเพณีอะไรสักอย่างของชาวญี่ปุ่น คำสมาสต้องอ่านต่อเนื่องระหว่างคำนะครับเป็นคำบาลีสันสกฤตสองคำมารวมกันนะครับคำหลัก อยู่หลังคำขยายอยู่หน้าแล้วก็อ่านต่อเนื่องระหว่าง ระหว่างคำอย่างน้อยสามพยางค์นะครับมีคำไหนไหมครับที่อ่านต่อเนื่องระหว่างคำอย่างน้อยสามพยางค์ มีคำว่ากิจกรรมครับอันนี้ใช่อยู่นะครับแปลจากหลังมาหน้านะครับ กิจเป็นภาษาบาลีกรรมเป็นภาษาสันสกฤตนะครับ ประเพณีอันนี้เป็นคำมูลครับแบ่งเป็นประประเพณีไม่ได้นะครับ ชาวญี่ปุ่นอันนี้เป็นคำผสมนะครับเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งมีคำสมาสครับ ข้อที่สองกลางสวนจะเห็นเวทีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของไทย มีคำไหนไหมครับที่อ่านออกเสียงต่อเนื่องระหว่างคำสามสามพยางค์ขึ้นไปแล้วก็เป็นคำบาลีสันสกฤต คำว่าการแสดง อันนี้เป็นคำผสมนะครับคำที่นำหน้าด้วยการหรือความส่วนใหญ่เป็นคำผสมนะครับ แล้วก็แสดงเป็นคำเขมรด้วยนะครับ มีศิลปะวัฒนธรรมครับ ศิลปะปกติประวิสัญชนีเมื่อเข้าสมาธิไปแล้วก็ลบวิสัญชนีออกนะครับ เหลือข้อสามกับข้อสี่นะครับมาดูข้อสามก่อนนะครับ เป็นโครงการที่รัฐบาลจัดสรรเงินให้แก่ราษฎร มีคำไหนที่อ่านต่อเนื่องระหว่าง คำสามพยางค์ไหมครับมีคำว่ารัฐบาลมีคำว่าราษฎรนะครับ รัฐบาลมาจากคำว่ารัฐบวกคำว่าบาลนะครับ อันนี้เป็นบาลีสันสกฤตสองคำมารวม มารวมกันนะครับแปลจากหลังไปหน้าแล้วก็อ่านต่อเนื่องระหว่าง คำสามพยางค์ขึ้นไปนะครับอันนี้เป็นคำสมาสครับ ส่วนคำว่าราษฎรนี้เป็นคำมูลนะครับแบ่งไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อใดไม่มีคำสมาสตอบข้อสี่นะครับการออกกำลังกายเป็นคำผสมนะครับ การศึกษาเนื้อหาเรื่องการสร้างคำสมาสนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคาบต่อไปนะครับในคลิปต่อไป เราจะมาเจอกันในเรื่องการสร้างคำสมาสที่มีสนธิหรือเรียกสั้นๆว่าคำสนธินะครับส่วนคลิปนี้ ครูขอจบไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ